สวัสดีครับ เรามาถึงจุดที่หมอมาถึงจุดที่นายแพทย์ใหญ่ หลายต่อหลายคนออกมากราบไหว้วิงวอน ให้พวกเรากักตัวอยู่ในบ้าน เพื่อป้องกันการติดเชื้อจากโรคร้าย เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ลองคิดดูสิครับเรามาถึงจุดนี้กันได้อย่างไร แทนที่เราจะไปกราบไหว้หมอ เดี๋ยวนี้ต้องให้หมอมากราบไหว้เราเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเราเอง ขี้เกียจไม่ทำงานเลือกงาน ไม่มีเงินก็ด่ารัฐบาล ไม่มีระเบียบวินัย ทำตัวอย่างสบายไม่สนใจต่อมาตรการใดๆ ผู้พบเห็นแทนที่จะตำหนิคนเหล่านั้น ด้วยมาตรการ social sanction กลับด่ารัฐบาล เกิดการระบาดของโรค เกิดการขยายตัวของโรค ก็ด่ารัฐบาล ใจคอคุณจะให้รัฐบาลตามไปเช็ดตัวตามไปป้อนข้าว ไปเล่านิทานให้นอนเถอะครับพ่อคุณแม่คุณทั้งหลาย และแล้วในที่สุดรัฐบาลก็ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจนได้ เพราะอะไร เพราะมันไม่มีทางเลือกจริงๆเพราะไม่ให้ความร่วมมือกันจริงๆมาถึงเรื่องการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นเป็นการใช้อำนาจตาม พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548 นี่คือพรก.ที่มีอยู่แล้ว จึงไม่ต้องมีการประกาศใช้พรก.อีก การประกาศใช้คือการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งก็ต้องรอดูของจริงในวันมะรืนนี้คือวันที่ 26 มีนาคมนี้ ลุงเข้าใจว่าน่าจะใช้ครอบคลุมทั่วราชอาณาจักร และน่าจะใช้เวลาเต็มคือ 3 เดือน แต่ก็ต่อได้คราวละ 3 เดือน ในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั้น เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี คือคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบจึงจะมีผลบังคับใช้ หากคณะรัฐมนตรีไม่เห็นชอบ ก็ตกไปนายกรัฐมนตรีต้องประกาศยกเลิก อำนาจตามพรก.นี้ มีมากมายหลายเรื่อง เรื่องการจำกัดสิทธินั้น ไม่ต้องพูดถึง มีแน่นอนมันมีมาก แล้วก็ครอบคลุมมากด้วย ศูนย์รวมอำนาจทั้งหมดอยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรี ซึ่งเราจะคอยดู มาตรการบังคับต่างๆที่จะประกาศในวันที่ 26 มีนาคมนี้อีกครั้งหนึ่ง
ผมกราบเรียนว่าเมื่อมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดในตรงนั้นสาระสำคัญที่สุดก็คือการจัดตั้ง การทำงานผู้รับผิดชอบต่อไปเรื่องของการจัดภายในศูนย์นะครับ ว่าจะทำงานกันอย่างไรนะครับแล้วประเด็นสำคัญก็คือข้อกำหนดนะครับข้อกำหนดนั้นอย่างที่ทุกคนก็อยากจะทราบว่ามีอะไรบ้างผมก็อยากจะกราบเรียนว่าข้อกำหนดนั้นเราสามารถออกได้ตลอดเวลาและออกได้ทุกวันนั่นแหละเพราะนั้นระยะที่หนึ่งที่จะประกาศในวันที่วันมะรืนนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ลดการแพร่ระบาดในพื้นที่ต่างๆก็อาจจะเป็นในขั้นของความร่วมมือขอความร่วมมือมีบังคับบ้างอะไรบ้างแต่ในส่วนที่ว่าจะปิดจะเปิดอะไรต่างๆตรงนั้นมันเป็นมาตรการระยะต่อไปที่อาจจะเข้มข้นขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของประชาชนนะครับผมก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนแต่เป็นสถานการณ์ที่มีความจำเป็นต่อสุขภาพของประชาชนโดยรวมนะครับ รัฐบาล ได้มีความมุ่งมั่นเต็มที่ในการที่ดูแลสุขภาพของประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับก็ขอมือแล้วกันนะในประเด็นต่างๆที่เราออกข้อกำหนดไปแล้วเนี่ยขอด้วยให้ร่วมมือด้วยโดยเฉพาะยิ่งการ ขอความร่วมมืออย่าเพิ่งเดินทางกลับภูมิลำเนา นะหากต้องกลับเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องเจอมาตรการต่างๆและของการคัดกรองการตรวจสอบระหว่างทางต่างๆอีกมากมายซึ่งจะเป็น barrier สำคัญในตอนนี้นะครับเช่นที่เราทำมาโดยตลอดเกี่ยวกับมาตรการรองรับคนต่างประเทศกรณีนะครับ อันนี้ก็ให้เวลาประชาชนในการปรับตัวไปด้วยขณะเดียวกันเราเน้นความสำคัญในเรื่องของการ กักตัวที่บ้านนะครับกักตัวในพื้นที่ และถ้ามีความจำเป็นเราก็มีสถานที่ กักตัวของรัฐเพิ่มเติมขึ้นในกรณีที่มีการแพร่ระบาดและมีการตรวจสอบพบผู้ติดเชื้อมากขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับเราก็จำเป็นต้องหามาตรการอื่นมารองรับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล สนาม ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กักตัวขนาดใหญ่นะครับหลายๆเป็นร้อยเป็นพันนะโรงพยาบาลต่างๆในส่วนเวชภัณฑ์ต่างๆวันนี้ก็จะต้องจัดหาให้เพียงพอนะครับวันนี้มีการช่วยเหลือจากหลายประเทศเข้ามาแต่ก็จำนวนยังไม่ค่อยเพียงพอกับสิ่งที่เราต้องการในขณะนี้ก็จะมีการจัดหาจัดซื้อเพิ่มเติมประเด็นก็คือว่าจะซื้อจากที่ไหน ในเมื่อทุกประเทศก็จะมีความต้องการในสิ่งต่างๆเหล่านี้มากอยู่ในปัจจุบันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการหารือกันในแต่ละวันของการประชุมสชนะครับ อันนี้ขอทุกคนอย่าตื่นตระหนกแล้วกันนะวันนี้ถ้าตื่นตระหนกมันก็คือปัญหานั่นแหละนะเพราะนั้นเราก็ต้องฟังรัฐบาลเพราะนั้นการให้ข่าวข้อมูลนี้จะมีอยู่2ช่องทางด้วยกัน อันที่หนึ่งในแต่ละวันนะครับก็จะมีการให้ข้อมูล ทั้งวันนะครับในโซเชียลสื่อโซเชียลต่างๆทวิตเตอร์อะไรต่างๆก็แล้วแต่เพราะว่าตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ย จะมีศูนย์ ปฏิบัติการต่างๆไม่ว่าจะเป็นของสาธารณสุข นะครับไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงคมนาคมกระทรวงการต่างประเทศอะไรก็ไปแถลงนะตั้งทั้งวันนะ เพราะนั้นก็จะมีช่องทางให้ทุกคนสอบถามโทรศัพท์ถาม นะให้ตรงกับเวลาดังกล่าวและในส่วนของวาระสรุปนั้นก็เป็นเรื่องของ โฆษกหรือส่วนประชาสัมพันธ์ของสช.จะสรุปประเด็นสำคัญในแต่ละวันให้ท่านทราบนะครับก็ขอให้รับฟังช่องทางของรัฐบาลเป็นหลักนะครับ ในส่วนสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือรัฐบาลในเมื่อประกาศพรก.ฉุกเฉินไปแล้วเนี่ยขอให้ทุกคนระมัดระวังนะครับในเรื่องของการใช้สื่อโซเชียล การให้ข่าวสารข้อมูลบิดเบือนเพราะเดิมเราใช้กฎหมายปกติอยู่เพราะนั้นกฎหมายนี้จะแต่งตั้งเจ้าพนักงานทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นเจ้าพนักงานทั้งพลเรือนตำรวจทหาร ในการจัดตั้งด่านตรวจจุดสกัดกำลังเตรียมความพร้อมต่างๆในการช่วยเหลือส่วนราชการต่างๆในการทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องเจอกับการตั้งด่านตรวจจุดสกัดต่างๆเหล่านี้ นะแล้วก็ค่อยๆปรับมาตรการต่างๆเข้มงวดขึ้นถ้ายัง ไม่สามารถจะแก้ปัญหาอะไรได้เราก็ต้องจำเป็นนะครับที่จะต้องปิดล็อกต่างๆทั้งหมด อันนี้ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนแล้วกันนะครับ
ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับว่า จะมีการควบคุมข้อมูลข่าวสารแน่นอน เพราะเราเละกันมาก มั่วกันมาก เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ การแชร์ข่าวแชร์ลิงก์ต่างๆ ต้องใช้ความระมัดระวังให้มากกว่าปกติ โดยเฉพาะพวกที่ตกเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของพวกชังชาติ นักศิษย์ชั่ว ต้องระวังให้มาก อาจจะถูกหลอกให้ต้องรับโทษได้ เพราะฉะนั้น อย่านำพาตัวเองให้ตกเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของคนชั่วเหล่านี้ ทางที่ ดีร่วมไม้ร่วมมือกับทุกมาตรการของรัฐบาล เพราะรัฐบาลหวังดีต่อคนไทยหวังดีต่อประชาชนคนไทยทุกคน โดยเฉพาะมาตรการบังคับ กักตัวเองอยู่กับบ้าน หากไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าออกจากบ้านเลยครับ กักตัวเองอยู่กับบ้าน พร้อมๆกันเพียงแค่14 วัน เพียง14 วันเท่านั้น ทางการไทยเราก็จะสามารถ ตรวจผู้ติดเชื้อได้หมดทุกคน ถึงตอนนั้นเราก็จะแยกผู้ป่วยกับผู้ไม่ป่วยออกจากกันเด็ดขาด นั้นหมายความว่าอีกไม่นานเราก็จะกำจัดโรคร้ายนี้ได้ทั้งหมด มันไม่ยุ่งยากอะไรเลย อดทนเพียง14 วัน ไม่ต้องกลัวอดตาย เชื่อเถอะครับว่ารัฐบาลจะไม่ปล่อยให้คนไทยต้องอดตายแน่นอน เพียง14 วัน 14 วันเราก็จะจัดการกับโรคร้ายนี้ได้ แล้วเศรษฐกิจของไทย เศรษฐกิจของเราก็จะฟื้นตัวได้ดังเดิม หากร่วมไม้ร่วมมือกับรัฐบาลจริงๆลุงว่าไทยเราจะฟื้นตัวทางเศรษฐกิจดีกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำไป เพียงแต่ขอให้ทุกคนเชื่อมั่น มั่นใจในรัฐบาล ไว้วางใจใน มาตรการของรัฐ ลุงเชื่อว่า ไทยเรา ประเทศไทยเราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตโรควิกฤตเศรษฐกิจนี้ไปได้ในที่สุด สวัสดีครับ